สวัสดีค่ะ ดิฉันนายพลิปตังถาโต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9เลขที่ 8 วันนี้จะมาพูดคำในภาษาไทยที่มาจากต่างประเทศค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ บันไดนะคะ บันไดมาจากภาษาเขมรค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้เป็นคำมาจากบาลีสันสกฤตค่ะ พระพุทธรูป พระพุทธรูปมาจากคำบาลีค่ะ แทงน้ำ แทงน้ำมาจากภาษาอังกฤษค่ะ น้ำ ห้องน้ำมาจากคำบาลีสันสกฤตค่ะ ห้องสมุด ห้องสมุดมาจากคำบาลีสันสกฤตค่ะ ประตูนะคะ ประตูมาจากคำบาลีสันสกฤตค่ะ หลอดไฟ หลอดไฟเป็นคำมาจากบาลีสันสกฤตค่ะ เก้าอี้ เก้าอี้มาจากภาษาจีนค่ะ แคน แคนมาจากภาษาไทยกระได กุญแจ กุญแจเป็นคำมาจากบาลีสันสกฤตค่ะ ศิลา ศิลามาจากคำสันสกฤตค่ะ หลังคา หลังคาเป็นคำมาจากบาลีสันสกฤตค่ะ กระเป๋าตังค์เป็นคำมาจากภาษาเขมรค่ะ โต๊ะ โต๊ะมาจากภาษาจีนค่ะ แท็งก์น้ำ แท็งก์น้ำมาจากภาษาโปรตุเกสค่ะ ระฆัง ระฆังเป็นคำมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ถนน ถนนมาจากภาษาเขมรค่ะ กระจก กระจกเป็นคำมาจากภาษาเขมรค่ะ